ได้ปะล่ะ
ไม่อยู่ในเบิร์ดนะ ไปแบบนี้ ลองมึงไม่ได้
เราพ่อมันเลย
เออหาปูเลยนะ ได้อยู่
ได้กี่ตัวละ
ไม่ไม่รู้จะ
โอ้
ย่างไปเบิ่งแต่แดง
สามตัว
มีไฟซ่องแล้ว
สามตัวสามตัวตัวผู้ตัวเมียกับกระเทย
นั่งเบิ่งเราดิ ไฟซ่องความปลา ถ้าน้ำขุ่นๆนะส่องเบิ่งดีๆยังไงมีนะถ้ามันเดินอ่ะเดินมายามตลอดอ่ะแทงดึกแทงออก
ส่งเบิ่งดีๆน้ำคุณนะ เดินเข้าไหมผู้ใดให้
สองรอบสามรอบมันแล้วก็ย่างกันเลย
เดี๋ยวพี่นง
มองที่ข้านไป
มา เปิดคืนนี้ ต้องหลานพี่ลืมมาไหมให้จะเดินหมดคืนนะ คนส่ง ปัญหาคือไม่เห็นไม้เลย
นี่นะคะ
จับไปจับไปจับไปตัวหนึ่งเนี่ยแค่นี้ตรงนี้ตรงนี้เนี่ยตัวตัวตัว
โอ้
เห็นไหม เห็นไหม
เกาะอยู่ในตัวนึงอะ
เออ
เกาะอยู่กับไก่ในตัวนึงอะ
เออเอาจับไหม จับปูจับจับเอาทันทีเลยก่อน
อ่า
จับคนละตัวกัน
โอ้หาหากินมันก็คือลายอันเท่าไหร่
ออกมาออกมาลุกออกออก อุ้ย
เออ
นี่เลย
เออเออ
โอ้ไก่ไก่โอ้ ไม่รู้เรื่องเลย
เออโอ้ตกไง
อ๋อ
โอ้สองตัวป่ะ
นี่โอ้
อ้า
ทำไมเหมือนเดิม
พรุ่งนี้เอาไปขายเงินดาวน์รถ
เอาอีกแล้วเอาอีกแล้ว เอาอีกแล้ว
เดี๋ยวพี่ก็เดินมาอีกรอบไง
ดึกดึกเดินอีกรอบนึงได้แน่ถ้ามันเดิน
ดูที่มีอีกไหมเนี่ยแถวนี้
เหนื่อยทำไมนะอยู่ได้เบิดทั้งนั้น สองหาไหมนะแม่
หาแล้วผมไม่เห็น หาจนล้นทาง แรกๆแกวางที่อยู่
ไอ้โจ้อย่าเพิ่งไป พ่อกับพี่ยังไม่มาเลยเว้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวไปนั่งรอแกตรงนี้เลย
ก็ได้แล้วนะ
รอแกก่อน
ตามกันมา มันน่ากินแล้วมันที่ ไม่รอห้าโลขอห้าโลเลย
ช่วยกันดีซ้ำ
นี่เป็นไงมองอูที่ อืม
นั่นไงไม้ มีป่ะ
ตัวไม่กลางให้ยิงหมา เดี๋ยวปลุกไอ้น้องมาย่างอีกรอบนึงไอ้น้อง
เราไม่ต้องเดินขึ้นมาถึงนี่ก็ได้
เออก็รออยู่แถว
ดูอาจจะเช้าได้หลายรอบอยู่พี่หนูเดินนะ
เนี่ยถ้ามันย่างอ่ะ ไม่หลอกไปไม่ได้หมดหรอกที่มีวะ จับโอ้ สองแต้ม
เออ
ยอด
นี่สองแต้มจ้า
เต็มเต็ม
ผมแซ่บครับ
เออสองแต้ม
อ้าว
ลองปูกินปลาหมดเด้อ
ยุมทีนี้ต่ำเนี่ยขึ้นไปแล้วนะ
เฮ้ยมันน่าจะมีอีกเนี่ยไม้
นี่
ถ่ายก็ได้นะมันก็ รู้อะไรนักหนาเลยเดินลำบากจัง ตัวใหญ่ปะ
นี้อันนี้แต้มใหญ่จ้าสองตัวจ้ะ
โอ้
นี่ผมก็รอดเลย
เออสองตัวนี่
นี่แต้มใหญ่แต้มใหญ่
ได้ได้หม้อแกงโอ้ตัวใหญ่ด้วย
โอ้ตัวใหญ่ เอ้า
มาแม่ถุงอ่ะ ไม่
ไปเลย
ปล่อยให้ดังสนุก
โอ้โห อะไรที่มันมา มันมาแล้ว
นั่งกินเหล้ากัน
มา
ใจเย็นนะเขาก็จะรอละยามตามตูดเราอีกรอบไง
เนี่ย
เดี๋ยวก็วางแผนไว้หมดแล้วนะส่ง สำคัญเรานี่ที่ไม่ค่อยเห็นไหม
ฉันแม่มีเสียบไว้จังเลย
เดินเข้าไปลำบากแกก็ไม่เดินเข้าไปหรอก ไปทางไหนมาเนี่ย
ไม่รู้เปล่า
ไม่มี
ไม่มีหมดแล้วนะ ฮะ นี่เห็นมีวะไอ้ถือกูเนี่ยตัวมาจับดิ
โอ้ยอยู่ทางไกลพี่ก็จับดิ มีกบด้วย
ดูแล้วโอ้ไปแล้ว
ยังอยู่ยังอยู่ไป
น่าจะมีสองตัวนะ
นั่นแหละนั่นแหละ
ไม่เหมือนแล้ว
ปากหมา
สองตัวไหม ตัวเดียว
ย้าย
เนี่ยนี่
ย้ายไหม
ไม่รู้นะ
เอาไว้นู่นนะ จิบง่ายๆ
ไม่อยู่ในลืบอย่างนั้น
ไปเอวให้มันยากตัวเองสิ
อืม นี่ไว้ตรงกลางนี่เลย
เออ
อ๋อ โดดหนีไปแล้วตัวนึง
ฮะ
เกิดโดดหนีไปครับ
ปูเนี่ยหนี
เขียดเขียด
นี่ต้องมาปูรถหนี
ปูโดดไงเนาะบัดนี้ ไปนี่ไปนี่
ไปอีกอันนี้มันมีที่
ไป
เบิ่งหมดเลย ผมวางใกล้จะตายแล้ว
คนวางไก่ไปวางแก้วอยู่ โอ้เสียเวลาว่ะ โอ้มัดเชือกก่อนเชือกหลุด
ตัวนี้ตัวนี้ก็
เชือกรองเท้าหลุด
ข้ามลงกระเป๋า
ฮะ
นี่ตัวนี้ นะครับ
ตัวใหญ่ไหม
อยู่ใต้มันนะอยู่ใต้ไก่นั่นแหละ อยู่ใต้ไก่ นั่นเดี๋ยวนะ นั่นนั่นนั่น
ไม่เห็นใช่ไหม หนึ่งเจ็ด
พาเดินเนาะ
เดี๋ยว
มือก็มีมือเดียวไม่มีมือจับซะด้วย
เอาตอนมาก็ข้ามตรงนี้ใช่ไหม
ไปพวก ไปไม่ได้นะ โอ้เนาะเด็กใจ ตัวเปล่านี่ ถึงว่าเลย
ตัวนี้มีก็
มันมีมือเดียว
ตัดแต้มนี้ไปได้ไง
เห็นไหม
ใกล้ใกล้ใกล้ ดูดู
เออเอ๊ะ
เนี่ยเนี่ย เนี่ยเนี่ยเออเนี่ยชอบนะ
ไป
มันจับไปไหม
มีนี่ตัวหนึ่งไงอยู่ใต้นะเดี๋ยวใต้มันนะ ใกล้ๆนะ
ไหนวะ
ไปใกล้ๆนะ ออกมาดิ้นๆนะโอ้ย
อืม แต่ว่าไปถ้ามีไม้อ่ะมันก็นั่นอยู่นะ มันยางบอลนะไอ้น้อง
นี่ผมมีว่ะ
มีแต่ไม้
ไม้อย่างเงี้ย
ย้าย เว้ยย้ายมาเนี่ย ย้ายมาย้ายมาเนี่ยย้ายมาเนี่ย
ย้ายแล้วเหรอ
อย่าย้ายอะไรแกก็ย้ายแต่ปากเนอะ
ย้ายใหม่หรือ
หือหมอ เก่า
ก็บอกแต่ย้ายแต่ย้ายแต่ย้ายแต่ปาก ตัวเล็กก็จับอยู่ เราก็กะจะล่อมันขึ้นมาถ่ายทั้งหน่อย พี่หนุ่มก็จะให้พี่หนุ่มถือกล้องก็
อย่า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 
เงอะเงอะงะงะ
อย่าผมถือ
ย้ายย้าย ย้ายมาเนี่ย
ย้ายไปไหน
เนี่ยของน้ำไหลเนี่ย
อันนี้มีเนี่ยติดติดได้อยู่
เนี่ย
ตัวใหญ่ด้วยเนี่ย
ย้ายไปตรงนี้
มีแล้วย้ายไปทำไมอีก
นี่มีผมตายอยู่เนี่ยเนี่ยเนี่ยแบบเนี้ย
นี่นี่นี่ตัวใหญ่ด้วยเนี่ย
ย้ายมา
กำลังเคี้ยวเลย ไม้ไม่เอาทิ้งไปโอ้
เงี้ยซะยังเหมือนคุณครับตีเลย ตีถุงให้หน่อย
บากนะเนาะเป็นอีโคไลเซอร์เนี่ย
เออ แค่นี้ หลีกนี้
นี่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 
ไม่โจ้ไป
นี่นี่โจ๊ะนี่ก็มี
เอาออกมาให้มันจับง่ายสิ
ปูหลายตัวเลยวะ ตัวเล็กวะ
ได้หมด โอ้ ได้ละ
เอา
ตัวน้อยอะ น้อยแท้ สองแต้ม
จบแล้วไฟเดียวจบแล้ว
อะไร
เออจบ
อะไร วัวด้วย ให้เบิร์ด
พูด พูดเลยหมดไฟหมดแบตก็พูดไปจบแล้วจบ
มีหรอวะทำไมนิ่งคิดเหรอ
มีไหม อ๋อดี
ไง หมดไปหมดไปเลยดื้อๆงั้นเหรอ มันตัดน้ำหน่อยมันจะได้เข้าไปใน เออ ไม่มีหรอก
อ๋อ ถึงไวฮะ
ไม่เห็นแค่เจ้า
โอ้บอกพี่หนุ่มยกไม้ออกให้ก็ไม่ได้เลย
ลองท้องก่อน มันน่าจะไกลหรอกเพราะว่าตรงแค่ไม้สุด มัน
โอ้เท้าบูท
เปอร์เซ็นต์มันเยอะกว่า
รองเท้าบูทน้ำแตกลง
อ้าว
เอาถึงแล้วต้นเนี่ย
สบายนะวะเนาะ
โอ้เปลี่ยนฐานเมื่อกี้ถึงซ้ำ
เดี๋ยวไปใหม่อีกรอบ
สำหรับ อี พี นี้นะฮะเป็น อี พีต่อนะครับจากการ
สักสองรอบ
กลัว
วางปูนะฮะซึ่งก็จะเป็นการยามนะฮะยามปูนะครับ
โอ้ของงานสามเลย
ก็เป็นช่วงของการเดินกลับนะฮะก็ได้เยอะพอประมาณนะฮะที่จะ
สบายเนาะ
ประกอบอาหารในช่วงเช้านะครับ แล้วก็จะแยกย้ายกันเข้าที่พักนะฮะแต่บางส่วนเนี่ยก็คือจะมีการเดินยามปูเนี่ยอย่างน้อยเนี่ยสามรอบนะครับ
มาอยู่ได้ห้องน้ำ
สองสามรอบนะฮะเพราะว่าช่วงกลางคืนเนี่ยนะครับปูก็จะออกมารับประทานอาหารนะครับอันนี้เป็นช่วงเช้าแล้วนะฮะเราจะเตรียม
เดี๋ยวไปวัวแล้ว
ตัวที่จะเก็บของนะครับเก็บสัมภาระนะครับเพื่อที่จะเดินทางกลับนะฮะก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะฮะเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานด้วยนะครับ
โอ้ไหมนะเอาเอาเอาไปให้อาจารย์นะเนาะพี่โนมแบกไปให้อาจารย์นะ
เออ
เออ
เดี๋ยวผมไปจัดหน้าร้าน
เออเอาวะเอาวะแบกไปให้เราเนี่ย
แบกไปสองร้อยเราให้หรอกนะ
เออผมให้ตามเลยให้ตาม
เบียร์ซาขวด เบียร์ซาขวดเราดิ
ดึงเอาไว้นะดึงเอาไว้เจ้าดึงไว้ไม่จากนี้
ไหน
ดับหน้าร้านนะ
อันนั้นมันยุกอันนั้นมันยุกกลางไม้เลยนะต้องตัดเอา
เลื่อยอาจารย์อยู่ไหนอ่ะ
ถ้าได้ไอ้ตรงหินนั้นได้ยิ่งดีเนาะ
เออนั่งงานจังอะ
โอ้ดันตัดตัวนี้หน่อยเดียวพอเนี้ยเอาเลื่อยจับไหม
ฮะเอาเดี๋ยวให้เลื่อยโจ้เอาเลื่อยไหม
อยู่ไหน
ฝั่งนี้
เจ้าใหญ่ๆเจ๊
เออ
โอ้ยเพลงนี้ไง
นี่คือพูดไง
ดู ดูหน้าแกก่อน
บอกเราบอกเอาต้นไหมเราจะค้อนไหมเนี่ย เราจะต้องกันน่ารักนะ
หายากเนี่ย
จับจับอยู่ได้ยังถามเป็นยังไงเนาะ เออมันมือเหล็กมันจะเคาะยังปิ้งปิ้งปิ้งออก
มันอยู่ได้เรื่องงาม